ลูกสาวคู่รักดาราดังคว้าเหรียญทองแล้วหลังแข่งไอซ์สเกต น่ารักและเก่งมากๆสำหรับน้องแตงโม ปุณณดา พรหมยศ ลูกสาวของแจง ปุณณสา และแจ๊สชวนชื่น จะเห็นความสวยความน่ารักและพัฒนาการความสามารถของน้องแตงโมอยู่บ่อยครั้งผ่านทาง ไอ จี ของสาวแจง จากที่ทราบกันว่าน้องแตงโมเก่งมากๆในด้านไอซ์สเกต ลงแข่งและได้รับรางวัลหลายรายการ อย่างล่าสุดแม่แจงโพสต์ ไอ จี ส่วนตัวเผยภาพน่าประทับใจพร้อมระบุข้อความประกอบภาพไปว่าจบอย่างสวยงามฟรีสไตล์ห้าเหรียญทองมาแล้ว แม่ยิ้มแฉ่งเลย แฮชแท็ก ทีมครูลูกเกด แฮชแท็ก เกต Bangkok สองพันยี่สิบสาม ท่ามกลางทุกคนที่ไปแห่ร่วมยินดีน้องแตงโมเพียบ เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งหน้าเป๊ะมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของสาวแจงและหนุ่มแจ๊สได้ดีจริงๆ แบบนี้เหมาะสมแล้วล่ะค่ะที่เป็นที่รักของใครหลายๆคน แต่กว่าจะได้เหรียญไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว เพราะน้องแตงโมเองก็ต้องฝึกซ้อมอย่างหนักและใส่ใจมากๆ ฉะนั้นการที่ได้เหรียญทองครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับคนที่ตั้งใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ ขอชื่นชมมากๆเลย และนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับคอมเมนต์อาทิเก่งลูกสาวสวยมากค่ะ เก่งมากค่ะคนสวย เก่งมาก เก่งมากๆเลยครับ สวยมาก น้องเก่งมากค่ะ เก่งมากๆค่ะลูกสาวมามีทั้งเก่งทั้งสวยค่ะ เรียกได้ว่าสวยเก่งคู่กันมาเลยทีเดียว แบบนี้สาวแจงกับหนุ่มแจ๊สจะห่วงลูกสาวขนาดไหนกันคะเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้เองน้องแตงโมก็ได้มีข่าวกับลูกชายของหนุ่มพีททองเจือ แต่ยังไงยังไงก็ต้องรอดูไปก่อน เพราะน้องแตงโมและน้องโรเตอร์เองก็เคยบอกว่าเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันนั่นเองค่ะ แต่ขอชื่นชมในความเก่งและความสวยมากๆ จะเป็นกำลังใจและ support แบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณ แตงโมปุณดา แจงปุณสา และแจ๊สชวนชื่น
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ